มันยืนบนหินน่ะ หินที่ปูอ่ะ แต่ยืนไม่ได้เลยยืนหินแล้วก็ยืนไม้ ไม้ยืนแล้วไล่นี่ก็กองแล้วก็ไล่ถึงนู้น ก็ออกไปได้1 ใน 3แล้ว เนี่ยกองมันยัดใช่ไหมยัดมันเป็นดินเหนียวใช่ไหม ยัดแล้วมันนี่ได้อยู่ คือ ถ้าไม่ปลอดภัยเคยถอยเดียวแต่ว่านี้หินน่ะอยู่นั่นน่ะ หินจำนวนมากอ่ะ หินตัวใหญ่อ่ะ ยัดกับดินเหนียวมันคงอยู่ด้วยกันเนี่ยเปิดมาทางเนี้ย เปิดมาอย่างนี้ ยิงไปนี่ นี่ก็ขุดไล่ตามนี่ก็ถ้าไม่มีก็ ขูดเอานี่ก่อนเพราะชั้นนี้เป็นดินเหนียว พวกนั้นต้องดันไปเอาน้ำ ดันออก ทำคันกั้นดันไปทางแถบ ดันน้ำไปทางเขาแหละ ขุดไว้ ไปได้เรื่อยมันต้องทำไปเรื่อยพวกนี้ แล้วก็อันนี้พอจะถึงสุดท้ายก็ค่อยเอาดินนี่ ตัวเนี้ย พอเนี้ยเอาไปหมดอ่ะ ค่อยดึงไปดึงถอยดึงถอยดึงถอยไปเลยอันนี้ตอนนี้มันยังต้องลองดูอีกเยอะ เพราะถ้าเอาไปแล้วนี่เราจะวิ่งนี่ไม่ได้